ตาบวมอ่ะ
ผมไม่ลงทุนทำไมเนี่ย
ตาชาเป็นรอยตรงนี้อะตรงสันจมูก
ไฮโซมาก
เชม
นะครับคนนี้นะครับ ข้างๆข้างผมโอเค แป๊บนึงนะครับ ยิ้มค่ะยิ้มยิ้ม
น้องๆมองกล้องนี้
ยิ้มนะ
ตัวเล็กตัวเล็กมองกล้องนี้
ยิ้มนะคะ
ยิ้ม ยิ้ม
นี่ครับยิ้มเลยแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับ
นะคะ
น้องบอกขอกินไอติมก่อนได้ไหม
ละลาย พี่ผมละลายหมดแล้ว
แป๊บนึงนะครับวันนี้นะครับ
น้องยิ้มลูกยิ้มค่ะ
นะครับยิ้มนะครับหนึ่งสองยิ้มหน่อยมองกล้องเลยนะ
เดี๋ยวขอต่อกล้องนี้หน่อยค่ะ
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องนี้นะ ชูพี่ชูมองกล้องนี้นะครับ
เดี๋ยวขอวิดีโอนะคะ1 2 3ขอเท่นะคะ1 2 3
ค้างไว้นะครับค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ก่อนนะครับ ค้างไว้นะ ค้างไว้ก่อน โทษนะครับขออีกรอบนะครับโทษนะครับอีกรอบนึงนะครับโทษนะครับ
ขอเย่นะคะ1 2
เสียงแบบว่า
ไปกินได้
ลุยได้ลุยเลยลุยเลยไอติมมาลุยเลย
กินได้เลย
อู้กู
คนนี้ได้เป็นถาดเลยอ่ะ ถาดรวมมาจากบ้านอ่ะ
มาครบ
ซื้อบ้านเขาใหญ่ดิ ตังแบบขายที่นี่ ลงเขาเลย ไม่เป็นไรลงเขา
เดี๋ยว
จักรยานเนี่ย
นี่รอบสอง
ไปสร้างอีกหลังแล้ว
มาสร้าง
เป็นบอกว่าอยาก
สักกี่โมง
ช่อง
ก็ทีน้อยอยู่นั่นแหละ
ขอโทษค่ะ
ยังอยู่หลักเรา
ไม่ได้ด้วย ก็มันก็ไปซื้อมันก็ไป ซื้อกันเหมือนกับรู้ๆกันแหละแต่ว่า ออกโฉนด
อาหารเด็ก
มันก็คือเอาคืนมันไม่มีโฉนดเอางี้เลย
เหมือน
ก็เหมือนต่างบางที่โซนไปซื้อกัน ไม่รู้ว่าไอ้นั่นออกมาถูกต้องหรือเปล่า
กี่ที่ครับประมาณ40ที่นะครับถูกต้องไหมครับ
อ๋อ
โอเคถ้าพร้อมแล้วผมอาจจะ
หนูวางไว้กระเป๋าแล้วนะ
ตอนนี้สั่งแล้วไม่ถูกต้องไหมครับ
จำไม่ได้
ไม่เหมือนพี่เลย ซื้อเอาเซเว่นเนี่ย ไม่ได้หยิบอะไรมาเลย
ก็เพิ่มขอเป็น40นะครับ
เซเว่น